YMP รนด์คว้า2รางวัลใหญ่ c o Thailand Award 2023และ Best Bid Product Award 2023เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ค่ะที่การันตีความสำเร็จค่ะซับ YMP รนด์ค่ะนำโดยผู้บริหารอย่างคุณมายามินค่ะล่าสุดค่ะพาแบรนด์เข้ารับสองรางวัลใหญ่ค่ะได้แก่รางวัล c o Thailand Award 2023และ Best Bid Product Award 2023ค่ะจากสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทยร่วมกับสมาชินักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยโดยคุณมายามินค่ะเปิดเผย ความรู้สึกวิดีใจกับรางวัลที่ได้รับในครั้งนี้ค่ะแบรนด์ YMP ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ความงามที่มีผลิตและจําหน่ายในประเทศไทยค่ะโดยเน้นคุณภาพด้านกระแสะตอบรับในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างดีมากกันเลยทีเดียวค่ะเราไปฟังซ e o YMP แบรนด์ค่ะพูดถึงความสําเร็จในครั้งนี้กันเลยค่ะค่าลรกเว่นีนกะลาบาชียังไม่อายเรา YMP แบรนด์ของเราจะมีชื่อเ่าเลยอ่าสวัสดีค่ะพี่ขาเป็นอ่าีโอของ YMP ค่ะคุณเลี้ยวสุดเลยย่าลอายังหูกี้ฉีบว่าเลยก็โกเลยอายังหูกี้บาร คือมีความสุขมากค่ะที่ได้รับรางวัลตัวนี้ค่ะเอาคู่าาะไมิยาจารอดี YNP b r a n c าที่มีมาในเงานท่านในงานในงานาสู้ตเต็มที่จนจบอะไรและอะไรกันก่นเนาะ ตอนนี้ก็คือกำหนังคดีอยู่ในประเทศไทยค่ะแล้วก็จําหน่ายทั้งประเทศไทยและประเทศพมา่าแล้วก็ประเทศอื่นด้วยนะค่ะซิบวยยาจารบวนเนาะยามีซีบวยยาลาปานในใส่เนาะดูเรโวโอบิโรลลาโกโกโกยองจิมูชิอ้าวเวงเวงจูอ้าทช่องจ้าปีเด็ปโรเจ็ปเชปายคือผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความงามค่ะซึ่งทําให้คนนะคะได้รับความสวยแล้วก็มีรายได้อ่ะค่ะ ของของแบรนด์นี้อ่ะค่ะโอเคว่าရှင်ยเมเนี่ยแบรนด์อ่ะจ้ะอัมมูมี่ยะตัวเลยส่วนท้ายแหน่งงานที่โอว่าဈေးกล้วยชะมาบาท้ายแหน่งงานน่ะเหมาะกับกระบ่าอบายยเมโทรเข้ามาบาရှင် ถ้าประสบคสวามสำเร็จก็คือไม่ใช่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยค่ะก็คือไปได้ทั่วโลกอะค่ะเทค่ามสสยังม่ยิสิยาียงก็ยตวเก่าเนี่ยมานจเลยพิเต้องกัรมารีโบกตามุตามมเลยพิเยกับรมารยาเลยอไรเลยจเลยยตัวเก่าเลยด้วย้าขาเวเลยักกาาเปี่ยมมาเลยยม่ยิสิมาีก็ยังม่ิสิยาีก็มาบนเนาะแล้วตัวที่นี่ยคือจไม่ช่เแบรนด์ัุณเค่ะพี่มานตอนนี้คือลักล่าขเน้นคุณภาพเป็น หลักอะค่ะที่ว่าผลิตออกมาแล้วส่วนใหญ่อะค่ะทางลูกค้าเนี่ยได้รับการยอมรับว่าใช้สินค้าตัวนี้แล้วมันได้คุณภาพจริงๆอะค่ะจากแรกๆก็คือจากการที่ว่าซื้อมาใช้แล้วก็ต่อมาเป็นถึงตัวแทนคะคะแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆอะค่ะพบกแบรองเรนโวซิงวิน่าลีโซลูชันเนาะยังมียังไง YMB b r a n d i n มา อาลาบีสต์ตามาเลยพี่อมมีมเนเนรายมาชีเแค่มียามชางเลยจะอจิวลสตตเลูมมายูามมถ้าเกิดมาสนใจก็คือให้มาติดต่อทางเพจของพี่ยอมี่นะคะหรือว่าตัวแทนที่อยู่ตามสาขาหรือว่าตามที่ว่าทั่วโลกอะค่ะมีตาจะรับิชเมาชีเียะเอาลงตามเฟซบุ๊กไว้ให้แล้วค่ะ